สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องหลักนะครับ ช่องน้าตี๋มีดเดินป่าครับ ช่องหลักน้าตี๋จะมีผู้ติดตามอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องครับที่น้าตี๋ทำอยู่ก็จะเป็นช่องรองนะครับ ชื่อช่องว่าน้าตี๋มีดเดินป่า แล้วมีคำว่า on tour ต่อท้ายนะครับน้าตี๋มีดเดินป่า on tour ตัวที่เป็นช่องรองนะครับมามาดูสินค้าใหม่ของน้าตี๋ครับเพิ่งทำเสร็จมาสดสดร้อนร้อนเลยนะครับ เป็นเหล็กที่หายากครับ เหล็กพิเศษเลยนะครับ เหล็ก เค สามสองเก้า ครับ เหล็ก เค สามสองเก้า ชุดนี้ครับน้าตี๋ทำมาเป็นรูปทรงมีดอีเนปนะครับ เสร็จมาอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะครับ สิบเอ็ด เล่ม ซึ่งน้าตี๋มีมีดตัวอย่างคือเป็นมีดอีเนปเป็นเหล็ก Chipper Steel มีตัวอย่างก็คือเล่มนี้เล่มที่น้าตี๋ใช้แล้วก็ เสร็จจากใช้งานก็จะสะสมนะครับ ก็คือเอาขึ้นขึ้นประมาณนี้ครับ เห็นด้านหลังไหมครับเนี่ย น้าตี๋ก็จะใส่ซองเก็บไว้บนชั้นวางนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับ คือน้าตี๋ชอบทรงทรงนี้มาก ก็เลย พอเหมาะเหมาะเจาะเลยครับ ได้เหล็ก เค สามสองเก้า มา ก็ทำทรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าชอบชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เรามาดูครับ มาดูครับ ยังไม่ได้ทำซองคลายเหล็กนะครับ นี่ครับ ทรงนี้เลยครับที่น้าตี๋ชอบ ทรงมีดอีเนปนะ น้องๆครับ เป็นน้องๆของสเปคแข่งขันนะครับ น้องๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็บอกยากเนาะ บางคนก็ว่าใหญ่นะ แต่สำหรับน้าตี๋ก็คือเป็นไซส์แบบ ไซส์กำลังพอดีครับ ใหญ่พอดี ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนมีดแข่งขัน ถ้ามีดแข่งขันคือมันใหญ่เกินไปนะ มันใหญ่เกินไป อ่า นี่ ไซส์พอดีเลย รุ่น เก้าจุดหนึ่ง นิ้วครับ ใบยาวตั้งแต่โคนตรงนี้นะครับ มาจนถึงปลายมีดนะครับ เก้าจุดหนึ่ง นิ้วนะ น้าตี๋สั่งไป เก้า นิ้ว แต่ช่างเขาเหล็กมันน่าจะเหลือ เหล็กเหลือปุ๊บก็ช่างก็ทำเผื่อมาให้นะครับ เอาจนหมด เอาจนเหล็กหมด อ่า สุดท้ายครับ สุดท้ายสุดเลยมันก็ได้ประมาณนี้ครับ เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วนความกว้างคมมีดมาสันมีดนะครับ อยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วครับ ไม่ได้เล็กเลยนะครับ สองจุดสอง นิ้วคือ กำลังดีครับ กำลังดีนะ กำลังดี ด้ามจับครับด้ามจับเป็นไม้บ้านเก่าไม้มะค่านะครับนี่ไม้มะค่าไม้บ้านเก่า ใส่ safeguard ทองเหลืองนะครับนี่แล้วก็ตอกหมุดที่ด้ามให้สองจุดมีรูร้อยเชือกท้ายด้ามให้ ตรงนี้ครับสั่งทำพิเศษคือเอาไว้ล็อกอุ้งมือครับ ล็อกอุ้งมือเวลาเราใช้งานครับเวลามันลื่นนะครับไอเปอร์เซ็นต์ลื่นเนี่ยมันมีอยู่แล้วเวลาเราใช้งานแล้วเหงื่อมันออกนะครับพอเหงื่อออกแล้วมันลื่นไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้หรือว่า จี สิบ หรือว่า เอ บี เอส นะครับหรือว่าไมกาต้าครับไมไมกาต้านี่ก็อาจจะดีหน่อยเพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็นใยแบบอ่า ขรุขระนิดๆนะครับทำให้ อ่าทำให้ช่วยได้บ้างนะครับแต่อย่างว่าครับยังไงพอเหงื่อออกมันก็จะลื่นแต่ท้ายด้ามเนี่ยเราทำเอาไว้ล็อกอุ้งมือนะครับเดี๋ยวดูนะครับ สมมติว่าเหงื่อเหงื่อออกนะครับแล้วมันลื่นนี่ครับเห็นไหมครับ อย่างน้อยมันกันได้นะครับ กันได้ เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยส่วนมากเรามักง่ายอยู่แล้วเราจะไม่ใส่เชือกใช่ไหมครับพอเราไม่เอาเชือกมาพันข้อมือไว้นะครับเชือกเนี่ยเราต้องพันข้อมือไว้นะ แต่พอเรามักง่ายปุ๊บเราไม่ได้ใส่เชือกอะพอถึงหน้างานปุ๊บเราดึงออกจากซองไข่เด็กแล้วก็ซัดเลยครับนะ เออเนี่ย สวยงามนะครับสวยงามมากครับ ทรงมีดอิเนป สวยงามจริงๆครับ ใบมีดยาว เก้าจุดหนึ่ง นิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้ว ด้ามจับไม้มะค่าบางเล่มก็เป็นไม้ประดู่ครับแต่มันดูยากนะ มันดูยากจริงๆเดี๋ยวให้ดูด้ามไม้ประดู่ อ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นด้ามไม้ประดู่ อืม เหมือนเป็นไม้มะค่า เนี่ยดูยาก ด้านนี้ดูเหมือนเป็นมะค่าแต่ด้านนี้ดูเหมือนประดู่นะ ดูยาก แต่เนี่ยดูดูออกง่ายเลยเนี่ยครับนี่คือไม้ประดู่เห็นไหมครับ ลายสวยด้วยนะครับเนี่ย ทำเสร็จมาทั้งหมดสิบเอ็ดเล่ม เหมือนเป็นงานถ่ายเอกสารนะครับแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ที่เห็นเงา แวบๆอย่างนี้นะครับก็เป็นการขัดขาวกึ่งเงานะครับไม่ได้ขัดกระจกนะครับแค่กึ่งเงาเห็นไหมครับเห็นเงาแล้วตีสะท้อน เห็นโทรศัพท์ไหมครับนี่ เออนะ อ่ะเดี๋ยวรอทำซองใส่มีดเสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะลองตีราคาแล้วก็ ดูต้นทุนเหล็กนะครับแล้วก็ราคาค่ามือช่างนะครับ แล้วก็ซองไข่เด็กนาติพยายามจะถ้าเป็นมีดราคาค่อนข้างสูงอย่างนี้ก็นาติจะพยายามเน้นเป็นซองเคปล่าครับเคปล่าประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูครับ ซองเคปล่าจะประมาณนี้นะครับ จริงๆ Kevlar เนี่ยมันก็แพงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยยุคนี้นะครับยุคเศรษฐกิจนะครับก็อยากให้เพื่อนๆ เศรษฐกิจมันแย่เนาะแต่ว่าเพื่อนๆบางคนอยากได้ก็อยาก พยายามนะครับจะไม่ขายราคาแพงครับ อย่างเล่มนี้ก็สะสมนะครับเดี๋ยวรอใส่ตัวล็อก ใส่ตัวล็อกตรงนี้เดี๋ยวรองานสะสมตัวนี้เป็น เอ็น หกเก้าห้า เป็นแคมมาเชเต้ แคมมาเชเต้ เอ็น หกเก้าห้า ส่วนด้ามเป็นไม้อ่าไม้กระถินนรงค์นะครับเป็นไม้กระถินนรงค์ทดลองดูครับทดสอบดูก็โอเคครับ แต่ข้อ ข้อเสียของมันคือนิดหน่อยเองครับคือไม้มันไม่ได้เป็นไม้เก่านะครับ พอไม่ได้เป็นไม้เก่าปุ๊บเนี่ย ต่อให้แห้งแค่ไหนเนี่ยมันจะยืดจะหดนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมันขยายตัวขยายตัวแล้วมันไปบีบแผ่นอะคริลิกตรงนี้ครับ นูนออกมานะครับแล้วผมต้องไปเก็บงานใหม่ เก็บงานเสร็จเดี๋ยวต้องรอลุ้นว่ามันจะขยายตัวอีกไหม นะช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วยครับนี่ เดี๋ยวถ้าขยายตัวเก็บงานเสร็จเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นลุ้นไอ้ ตอนหน้าแล้งอะครับหน้าแล้งหน้าหนาวหน้าหนาวก็คือหน้าแล้งแล้วนะครับไปลุ้นว่ามันจะหดอีกไหมถ้าหดอะคริลิกตัวนี้ก็อ้าอีกนะครับเนี่ย หดอะคริลิกก็อ้าอีกนะนี่แหละครับคือเอาใจยากนะ เอาใจยากกับไอ้ กับไม้ใหม่ครับนะ กับไม้ใหม่ แต่ถ้าเป็นไม้เก่าเลยก็ สบายเลยนะไม้เก่า นาตีเช็ดคราบน้ำมันนะเพราะว่าเวลาบางบางครั้งนาตีจับหน้าลงจับหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นคราบน้ำมันติดมือแล้วก็เวลาเราจับเนี่ย มันก็จะเป็นคราบน้ำมันนะ แต่ความชื้นนี่ไม่กลัวหรอกอย่างตัวนี้มันเป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ครับเนี่ย เป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ความชื้นนี่ไม่กลัวเลยครับ พวกนี้มันต้านสนิม เราใส่กิบล็อกเสร็จปุ๊บก็จะทำชั้นวางแล้วก็เนี่ยเราใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนู้นก็ใกล้ใกล้จะเต็มละโซนนู้นนะครับ มีงานสะสมอยู่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาโชว์เพื่อนๆดูก่อนครับ คือมันก็คนเรามันก็แปลกเนาะเวลามีของสวยๆงามๆหรือของของแบบว่าของรักอะเนาะของรักของหวงเนี่ยมันอยากจะโชว์นะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวมาโชว์เพื่อนๆตัวนี้ เหล็กมันเหลือ พอเหล็กมันเหลือก็เลย สั่งทำมาเลย เป็นมาเชเต้ เป็นมาเชเต้ รุ่นใบกี่นิ้วนี่ไม่แน่ใจนะครับ สิบสามจุดสอง นิ้วครับ สองจุดหนึ่ง นิ้วจริงๆผมบอกช่างไว้อย่าให้เกินสิบสองนะครับเพราะว่า เครื่องหนีบเครื่องหนีบคายเด็กของน้าตี๋มัน มันยาวไม่ถึงตัวนี้ครับ มันยาวไม่ถึงตัวนี้เพราะว่าเวลาเราหนีบเราต้อง เผื่อคายเด็กครับให้มันเลยโคนด้ามขึ้นมาอีกนะครับนะ โอ้เนี่ยงานสะสมน้าตี๋เลยเป็นหกเก้าห้า นะครับนะ สั่งทำได้นะครับสั่งน้าตี๋ ทำได้นะ อืม น่าจะหมดแล้วครับนะไม่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะน่าจะหมดละอ่ะเดี๋ยวรอครับรออัปเดตนะครับรออัปเดตทำซองคายเด็กแล้วก็ราคาอีกทีนะครับนะรออัปเดตครับเหล็กตัวนี้ครับ มีไม่เยอะครับหมดแล้วหมดเลยครับหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าน้าตี๋ได้เหล็กค้างสต็อกมาครับได้เหล็กค้างสต็อกมาแค่สามสิบแปดกิโลนะครับสามสิบแปดกิโลแล้วก็ มันมีงานบางชุดที่ทำเสียไปก็เหล็กมันก็เสียนะครับก็ เหลือเหลือเหลืออยู่น้อยแล้วนะครับเหลืออยู่น้อยมากครับเหลือเหล็กอยู่อีกหนึ่งแผ่นนะครับเหลือเหล็กอยู่อีกหนึ่งแผ่นแผ่นนี้ก็ยาวประมาณ เอ่อ น่าจะประมาณสักเมตรเมตรยี่สิบนะครับเหล็กน่าจะยาวประมาณสักเมตรยี่สิบนะก็น่าจะได้มีดอีกประมาณสักหกเจ็ดเล่มเท่านั้นเองนะครับ มาโอเคครับวันนี้ก็คุยกันนานแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้าตี๋มีดเดินป่านะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งน้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ